สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส ล่าสุดทางเว็บไซต์ ไอ วัน บานารัน ดอท คอม นะครับ ได้รายงานถึงความเป็นไปได้ว่า All New Honda ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ คันต่อไป จะมีการใส่ระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ Upside Down มาให้ ซึ่งจะถือว่าเป็นการท้าชนคู่แข่งอย่าง Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า โดยตรง มีรายงานความเป็นไปได้ว่าทาง เอ เอช เอ็ม หรือว่า Astra Honda Motor ประเทศอินโดนีเซียนั้น ได้เตรียมที่จะติดตั้ง Upside Down มาให้กับ All New ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ หลังจากที่เวอร์ชั่นล่าสุดไม่ได้มีการติดตั้งมาให้นะครับ ในขณะที่คู่แข่งอย่าง Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า นั้นมีการติดตั้งมาให้ด้วย และก็ถือว่าประสบความสำเร็จทางด้านยอดขายไปอย่างมากมาย ซึ่งแม้ว่า ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นั้นยังมียอดขายที่เดินหน้าไปได้อยู่ แต่แน่นอนว่ามันก็อดที่จะถูกเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้อยู่ดี โดยกระแสข่าวตรงนี้นะครับ ได้ชี้ว่าทาง Honda เองนั้นกำลังพิจารณาอย่างจริงจัง ในการที่จะติดตั้งระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ Upside Down มาให้กับ All New Honda ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ รุ่นใหม่ ซึ่งความจริงแล้วนะครับ ก็ไม่ถือว่ามันเป็นเรื่องยากสำหรับทางค่ายแต่อย่างใด เพราะว่าพวกเขาเองก็ได้ติดตั้งเจ้า Upside Down ขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรของโชว่าในรถรุ่น ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ Neo Sports Cafe กันมาแล้ว ถ้าเพียงแต่จะนำมาติดตั้งให้กับรถทรงสปอร์ตอย่าง ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ บ้าง ก็สามารถทำได้อยู่แล้วในรุ่นต่อไป ดังนั้นแล้วคงจะต้องอยู่ที่เรื่องของการวางแผนด้านราคามากกว่าครับ เพราะอย่างที่ทราบกันดีว่า ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ เวอร์ชัน เอ บี เอส ที่เป็นตัวท็อปนั้น ราคาก็ทะลุแสนบาทในบ้านเราไปแล้ว ดังนั้นถ้าจะนำพื้นฐานตรงนี้มาใช้กับรถทรงสปอร์ต ที่มีชิ้นส่วนของ fairing ที่เพิ่มเข้ามา จะยังคงคุมราคาได้ขนาดไหน ในขณะที่คู่แข่งอย่าง วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า ที่ยังไม่มีระบบเบรก เอ บี เอส มาให้ แต่ราคาก็เกือบเกือบแสนบาทแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ดูแล้วยังไงก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงมากๆที่ All New Honda ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ รุ่นต่อไปนั้น จะมีการติดตั้ง Upside Down มาให้ แต่รายละเอียดฟีเจอร์อื่นๆของตัวรถจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น คงต้องรอติดตามกันต่อไปครับ สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส